ผมจะเล่นอย่างอินแน่นอน
The tablet. New monitoring system.
เปรียบ เสมือนว่า
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
เรา เข้าไปอยู่ในเกมจริงๆและอยากให้คน ดูว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆนะ ครับผม
How much does it cost?
ไอ้มันมีสองตัว เฮ้ย โอ้โหย มันมีสองตัวทุกคน กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม CASE Animatronic เพราะว่าสาเหตุที่ผมกลับมาเล่นนะครับ เพราะว่าผมคิดอยากเล่นเกม Resident Evil 8 กับภาคล่าสุดนะครับผม แล้วทีเนี้ยผมก็แค่อยากจะถามไอเรียว <laughs> ว่ามันมีไหมนะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าผมอยากเล่นนะครับผม แล้วผมก็เลย ในเมื่อเราเล่น Resident Evil ไม่ได้แล้วก็กลับมาทบทวนตัวเองดูว่ามีเกมไหนบ้างที่เราเล่นแล้วเราแบบ เล่นแล้วไม่อินอะไรเงี้ย มันก็เลยมีเกมหนึ่งครับ CASE ร้อนๆอย่างนี้นะครับผมเรามาดูที่ทั่วไปของเราก่อน เป็น ระดับยากไปเลยนะครับ ไม่มีจุดตรวจอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม คือไม่มี จุดเซฟนั่นเองนะครับผม โอเค เป็นไงล่ะ อินพอไหม แล้วเสียงก็สุดด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดเสียงสุด เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลย เอาละ คำเตือน คนที่ใจไม่กล้า หรือสตรีมีครรภ์ไม่ควรเล่น คนดูก็อย่าพับจอแล้วกันนะครับผม
<sighs> Looks like I fell asleep. It's almost midnight. What is it? Strange. No one else should be here.
โอ้แต่เสียงมันดังมากเลย
I'll go check.
แบบดังดังมากๆอ่ะ รอบนี้ครับ ผมสัญญาว่าผมจะเล่นอย่างอินแน่นอน
The tablet. The department relies too much on this new monitoring system.
เปรียบ เสมือนว่า
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
เรา เข้าไป อยู่ในเกมจริงและอยากให้คน ดูว่า เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆนะ ครับผม
How much does it cost?
ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในเกมจริงและผมก็จะสมมติเป็นตัวละครสมมุติแล้วนะครับผม แล้ว ผมก็จะพากย์ตามแล้วนะครับผม
Okay, got it.
โอเค เริ่มจากนี่แหละ
What a comfortable gadget. In 10 years, these are going to be everywhere. But still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy. Excellent. There was a charger in Ben's office.
โอ้
Hell, what is it? I better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B7.
โอเคนะครับผม หลังจากนี้ผมจะเริ่มพากย์ แล้วก็พากย์แล้วก็พูดไปด้วยนะครับผม คือมันจะดูแบบ มันจะ คือช่วงนี้ผมพากย์การ์ตูนด้วยนะครับผม เดี๋ยว หาอะไรเป็น เมื่อกี้เห็นนั้น แผ่นอะไร ขั้นแรกครับเราสำรวจแถวๆนี้ก่อน ถ้าเยอะมันก็ไม่ดี เอาละฉันจะวิ่งไปที่ห้องนี้ คือสลับกันพากย์สลับกันพูดนะครับผม ดูซิว่าห้องนี้มีอะไรบ้างไหม ไม่มี ไม่มีเลย ผมชอบเดินครับ โอ้ เดินเดินเสียเวลาว่ะ ฉันว่าฉันควรไปทางขวาก่อนป่ะ <laughs> พูดผิดอยู่เรื่อยเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ฉันคิดว่าฉันควรเดินไปทางขวา แล้วจากนั้นก็เดินไปทางซ้าย เอาเรื่องอยู่เนี่ย คือบางทีผมอาจจะไม่พูดนะ เพราะว่าผมแบบใช้มันต้องใช้สมาธิบ้างครับผม ตอนนี้เป็นทางน่าจะเป็นทางออกทางกลับบ้านแล้ว โอ้ โห ห้องมืดมากเลย ผมว่าถ้าเอาไว้แก้วหูแตกแน่นอนนะครับผม <laughs> มันจะลดเสียงลงนิดนึงก็ดี
What a terrible dream.
ฝันที่น่ากลัวจริง
It is midnight already.
เที่ยงคืนแล้ว
Time to go home.
ได้เวลากลับบ้าน สายสุดท้าย หวังว่าจะไม่ต้องออกไปไหน สวัสดีช็อปปี้ เอ้ยบิชอป ช่วงนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษใช่ไหม ฉันแน่ใจว่าแกคงจำฉันไม่ได้ นานแล้วนะตั้งแต่ที่เราได้เจอกันครั้งสุดท้าย รู้สึกยังไงกับระบบเฝ้าระวังใหม่ แกเอาทุกสิ่งทุกอย่างจากฉันไป ตอนนี้ถึงเวลาที่แกต้องชดใช้แล้ว บางส่วนที่อยู่ในอาคารมีเสียงสะท้อนจากอดีต พยายามค้นหาให้เจอและมาดูกันว่าแกจะแน่แค่ไหน ไอ้โรคจิต เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับไฟ เหมือนเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนเลย ฉันว่าจะต้องรีบไปแล้วล่ะ จุดนี้นะครับผมเป็นจุดเซฟเกมนะครับผม อ่านแผ่นนี้ด้วย จะนำเสนอต่อเอมม่าและจดจำไว้ได้เวลาที่เหลืออยู่ของฉันฤดูร้อน ให้เราไขปริศนาด้วยนะครับขึ้นที่เสิร์ฟพิซซ่าให้เด็กๆคุมระยะไกล พบชิ้นส่วนอะไร ชิ้นหนึ่งเจ้าอนิเมทรอนิกเกิดขึ้น ผิดปกติเกิดขึ้น สนิมมันคือสนิมอะไรสักอย่าง ฝากให้มันทันสมัยแต่สิ่งที่ปกป้องเด็กเรือคิด ด้วยมือของดีองค์กร ที่นี่ โอเค เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายดีเจสกอตรู้สึกตัวหลังจากที่นอนแน่นิ่งอยู่ในอาคารโคม่า2 เดือน ที่โรงพยาบาลสเตทยูนิเวอร์ซิตี้ <laughs> ได้ผลอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นวันของเขา ซึ่งมือปืนได้บุกรุกเข้าข่มขู่ครอบครัวหลบหนีไปอย่างลอยนวล ในไม่ช้าหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ได้รับการประเมินทางจิตเวชรายงานแพทย์ระบุว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มีผลต่อทุร้ายแรงแต่เจ้าหน้าที่ดูผมจะรีบอ่านนะครับผมเพราะมันเสียเวลามาก แต่เจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้แต่ทำลายของเขาที่สุดอาชญากรรมน่าจะเป็นมือที่ถือว่าครั้งแรกเคย แรปนะครับผม แรปแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม ก็ประมาณว่า มีโจรขึ้นบ้านนะครับผม แล้วก็ไปพบแพทย์ผมก็งงเหมือนกัน ห้องนี้เช็คอีกทีนะครับผมว่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ เจออะไรเฮ้ยเจออีกแผ่นหนึ่งละ เราต้องไขปริศนานะครับผม ดูเหมือนว่าร้านถูกปิดลงเนื่องจาก สู้คู่แข่งไม่ได้ลูกชุดจะมีเลือดออกและกรีดร้องทันทีทันใดเด็กๆต่างกลัวชุดบีบและร่างกายของตนหลังข่าวรายการว่ายังมีชีวิตอยู่และสังเกตได้ว่าชุดที่ทำงานผิดปกติเช่นนี้ได้ร้านผลิตคือหาสารโฆษณาทุกอย่างพูดเกี่ยวกับมีเด็กเดินไม่ได้อย่างนี้เรื่องก็ทำให้เกิดเรื่องขึ้น หายใจแป๊บใจคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ได้จะรู้สึกเกิดขึ้นแวบแรกใน6 เดือนที่ผ่านมาโอเคไป เอา คือผมจะบอกว่ามันไม่ใช่เกมผีนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่เกมผีแต่ก็หลอนทำกันเดี๋ยวผมจะเดินช้าๆเปรียบเสมือนกับว่าเราเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆ ตัวนี้น่ากลัวเป็นพิเศษเลยวะ แก้วหูจะแตก เฮ้ย ลืมรหัสผ่าน มันสลับกันครับผม
Well, that's better. Holy shit!
โอ้โห ความชิบหายไปเยอะครับผม เราต้องไปเดินเปิดแพดไฟที่2ตรงนั้นด้วยนะครับผม เอาละ แกจำอะไรที่เกิดขึ้นมาบ้างได้ไหม แกชอบของขวัญใช่ไหม อืม ใช่ ถูกใจไหม ฉันชอบเล่นมาก มันชอบเล่นมาก โอเค มันไปถูก โอ้ มันวิ่งมา มันวิ่งมา โอ้โห มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนครับ ผมว่าเราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งครับผม ผมว่าผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งว่ะ ความชิบหายมาเยอะแล้วว่ะ เออ ผมไปซ่อนที่ไหนดีเนี่ย มันไม่มีที่ซ่อนแล้วอ่ะ โอเค ปิดไฟฉายแป๊บ ผมลืมไปว่าห้องนั้นมันก็มีคีย์การ์ดแค่อันเดียวนะผม โอ้ เปิดบานแล้ว โอ้โห โอเค ได้อยู่นะครับผม แต่ว่าต้องทำเวลาสักหน่อยนะครับผม เฮ้ย คีย์การ์ดอยู่ตรงนี้ คีย์การ์ดอยู่ตรงนี้
Looks like it is the key card for some door.
เพราะว่าก่อนที่เราจะเปิดไฟแผงที่2ครับผม เราหาอ่านข้อความดีกว่า ในช่วง 1997 มีบริษัทเพียงนั้นที่ใช้เพื่อความบันเทิงให้กับเด็กๆขณะที่ภาพยนตร์สิ่งประดิษฐ์ที่สุดยอดเช่นนี้ เชื่อว่าจะเคยทำร้านอาหารทั้งกับพ่อแม่ได้เห็นรูปโฉมมหัศจรรย์ของพวก อาชิปเป็นกันนะ ในขณะที่บริษัทต่างๆได้ติดตั้งอิเล็กทรอนิกส์พร้อมเครื่องหมายระบบเครื่องอัปเดต และที่สำคัญสุดคือความสามารถในการป้องกันระบบ บุตรหลานจากอาชญากร โอ้เจ็บจังนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหใกล้มากใกล้มาก
Well, now it seems the whole building is lit.
มุดท่า What the hell
Sick bastard! A giant cat! What else can you think of? I should avoid the ventilation tubes. The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
โอ้โห แล้วสรุปมันอยู่ห้องไหนกันเนี่ย โอ้ ท่าไม่ดีแล้วทุกคน ปิดกันไปหนึ่ง โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้มันเห็นผมวะ ไอ้มันมีสองตัว เฮ้ย โอ้โหย มันมีสองตัวทุกคน ผมว่าผมต้องไปห้องไหนดี อ้าว แล้วห้องนี้มันมีกุญแจที่ไหนแล้วแบตจะหมดแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ย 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 อยู่ไหนวะ เฮ้ยเขาไปในห้องนี้วะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่เราไม่ได้ไปห้องนั้น เราไปอีกห้องนึงเว้ย เฮ้ยดิ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อีกตัวหนึ่งมันอยู่ โอ้ย อีกตัวหนึ่งมันอยู่ข้าง โอ้แล้วจะไปยังไงทีเนี้ยโอ้โห โอ้ ฉันว่าฉันตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายมากๆเลยล่ะ เป็นสถานการณ์ที่ สุดชาชนะครับผม คือจังหวะนี้ถ้าบอกว่าตายเป็นตายคง น่าจะใช่ โอ้มาอีกแล้ววะ ขยันมาจังเลยวะ ขยันมาจริงๆ โอ้โห เฮ้ยไปอยู่ห้องข้างหลังผมตัวหนึ่งว่ะทุกคน โอ้ มันมุดท่อมา <laughs> มันมุดท่อมา โอ้โห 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 โอเคจังหวะนี้ครับเราใส่จังหวะเพ่นนะครับผม โอ้โห ไม่มันคือมัน โอ้โห อินมากเลยนะผม ไม่มีชีวิตเดียวซะด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ผมไม่ผ่านนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมเล่นไม่ผ่าน คือมันน่าเสียดายมากนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ